รายการฟันธงคืนนี้นะครับจะพูดคุยในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของไทยนะครับกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านจาตุรนต์ฉายแสงสวัสดีครับท่านครับ ขอบคุณมากที่ร่วมรายการอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมสามารถแสดงความคิดเห็นได้นะครับการจะยกคุณภาพการศึกษาของไทยนั้นจะทำอย่างไรท่านผู้ชมมีแนวคิดอย่างไรนะครับศูนย์
ยินดีครับ
สอง สอง เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง ห้านะครับจะมีเจ้าหน้าที่ของกระทรวงศึกษาธิการรับโทรศัพท์และความคิดเห็นของท่านผู้ชมด้วยนะครับถ้าพูดถึงเรื่องของคุณภาพการศึกษาสิ่งแรกที่เรามักจะพูดถึงเสมอก็คือ ตัวเด็กนะครับเราพูดถึงเด็กไทยว่าเป็นคนที่คิดวิเคราะห์ไม่ได้หาเหตุหาผลในการที่จะอธิบายหรือไม่สามารถที่จะแยกแยะหรือสามารถที่จะประมวลต่างๆเข้ามาในการที่จะ
ครับ ครับ
คิดหรือวิเคราะห์เองอย่างมีเหตุผลได้ถ้าเราบอกว่านี่คือปัญหาของคุณภาพเด็ก
ครับ
เราจะไปดูสาเหตุของปัญหาที่เกิดขึ้นในตัวเด็กที่มันเป็นแบบนี้เนี่ยมันคือความล้มเหลวตรงไหนของระบบการศึกษาครับ
ก็เป็นปัญหาตั้งแต่ว่าเราตั้งเป้าว่าเราจะ สร้างเด็กแบบไหน
ครับ
สร้างคนแบบไหน แล้วก็ จะอยู่ในเรื่องของหลักสูตรและการเรียนการสอน
อืมครับ
ว่าเราได้กำหนดให้มีเรื่อง ที่จะทำให้เด็กคิดเป็นวิเคราะห์เป็น
อืม
หรือไม่
อืม แต่ว่าที่ผ่านมา
การกำหนดคุณลักษณะอย่างนี้
ครับ
ไม่ได้กำหนดกันมาก่อนสักเท่าไหร่
แล้วที่ผ่านมาเรากำหนดให้เด็ก
เรากำหนดถ้าเราดูจากระดับมหาลัยนะ
ครับ
ตั้งแต่มหาลัยลงมา
ครับ
เรากำหนดว่าให้เด็กรู้วิชาต่างๆนะ
อ๋อให้ให้แค่รู้
ให้ให้เรียนวิชาต่างๆได้ดี
อืม
โดยที่วิชาต่างๆเหล่านั้นเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะมีความรู้ในให้ความรู้ในลักษณะบอกเล่า ให้เข้าใจและจำไป
อ๋อ อาจำเข้าใจและจำ
แต่จะส่งเสริมให้จำมากจำมากกว่าเข้าใจด้วย
อืม
จะส่งเสริมให้ได้คิดได้วิเคราะห์หรือไม่เป็นเป็นอีกเรื่องนึงซึ่งน้อยซึ่งน้อย
หรือประยุกต์ใช้เนี่ยมันไม่มี อ่าครับ
นะ
ครับ
ในระบบของเราเนี่ยถ้าดูอย่างมหาลัยจะเป็นอย่างนั้นเลย
อือฮึ
พอรองลงมา ในระดับมัธยมลงมา
ครับ
ในหลักสูตรและการเรียนการสอนเรา เพิ่งมาพูดคำว่าคิดวิเคราะห์กันไม่นานนี้
อืมอืม
นะสักสักประมาณสิบปีเนี่ยมีการพูดกันละเห็นที่ที่จำได้ชัดๆเนี่ยนะ
ครับ อ่าครับ
สมสองค์กรที่ประเมิน
ครับ
เรื่องการศึกษาเนี่ย ก็มีคิดวิเคราะห์ของเด็กเป็นตัวชี้วัดตั้งแต่ในประมาณแปดถึงสิบปีละประมาณนี้ก็มีอยู่ในนั้น
อ๋อ ครับ
แต่พอมาดูในหลักสูตรและในเรื่องการเรียนการสอน คำเนี่ย เน้นกันไม่มากนะผมจำได้ว่าผมเป็นรัฐมนตรี
กระทรวงศึกษาธิการ
กระทรวงศึกษาครั้งครั้งก่อนเนี่ยมีการพูดกันเรื่องว่าคิดวิเคราะห์จะทำให้เด็กคิดวิเคราะห์กันอย่างไรอะไรอย่างไร
อืม ครับครับ
แล้วก็จะมีการเน้นเรื่องนี้เน้นบ้างไม่เน้นบ้างกันมาตอนนี้เราก็พูดเรื่องนี้กันอีก
ครับ อืม
ในขณะที่ต่างประเทศประเทศที่พัฒนาและประสบความสำเร็จในการศึกษามากๆบางประเทศ
ครับ
ผมเคยไป ดูมหาลัยเขาดูสถาบันการศึกษาเขา
อือฮึ
เข้ามาให้ดูคุณลักษณะของผู้ที่จะได้ เกียรตินิยมปริญญาตรีเกียรตินิยม
อ๋อครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าประมาณสัก
ครับ
เจ็ดแปด ข้อ ข้อที่หนึ่งความสามารถในการคิดวิเคราะห์
อืม ครับ
ในขณะที่ของเราเรานึกภาพออกไหมว่า
อา
จบมหาลัยถ้าจะได้ปริญญาเกียรตินิยมต้องได้เกรดเท่าไหร่
เกรด อา เกรดสาม
ใช่ไหมครับ
สี่ หรือสี่
ก็คือเรียนวิชาต่างๆเป็นอย่างไรที่ของเขา
ครับ อา วัด
เขากำหนดคนละอย่าง
อา
พอมาในหลักสูตรหลักสูตรการเรียนการสอนในโรงเรียนของเรา
ครับ
ในหลักสูตรเราก็จะเน้นเรื่องความรู้เวลาสอนเราก็เน้นเรื่อง
ครับ อา
ความรู้ความจำ
จำความ
มากหน่อย
อา ครับ
มีการพูดเรื่องคิดวิเคราะห์กันแต่ไม่
ครับ
ไม่ได้
ทีนี้
ไม่ได้
ครับ
อธิบายไม่ได้ชัดว่าทำยังไง
อ๋อ ครับ ทีนี้ถ้าอย่างงั้น ถ้าจะให้เด็กในอนาคต หรือเด็กที่ เยาวชนในระบบการศึกษาปัจจุบัน คิดวิเคราะห์ได้ สามารถหาเหตุผลด้วยตัวเองได้ เราจะต้องเริ่มแก้จากจุดไหน เริ่มปูพื้นฐานกันตั้งแต่ตรงจุดไหนครับ ถ้าอย่างงั้น
ตั้งแต่เล็กขึ้นมาเลยแล้วก็ทำได้ในทุกๆชั้นด้วย
ครับ อือฮึ
ทำได้
อืม
เริ่มกันในทุกๆชั้น
ครับ
เรากำหนดหลักสูตรซะ
อือฮึ
ให้มีเรื่องการคิดวิเคราะห์ให้ชัดเจนขึ้น
อืม
แล้วก็รู้ว่า ในแต่ละชั้นจะสอนคิดวิเคราะห์อย่างไร
ครับ อือฮึ
พอมาเรื่องการเรียนการสอน
ครับ
ก็ต้องมารวบรวมองค์ความรู้ทั้งหมด
อือฮึ
ว่าในโลกเนี่ยในประเทศเราเองด้วย สอนให้เด็กคิดวิเคราะห์ ทำยังไง
อา
ซึ่งเขาจะมีองค์กรของต่างประเทศเนี่ยมูลนิธิที่รวบรวมความรู้เรื่องคิดวิเคราะห์ไว้มีการคิดวิเคราะห์ในแต่ละวิชาจะทำยังไง
ครับ มีมี วิธีการการสอนมากมาย ครับ อือฮึ
ในแต่ละระดับชั้นเนี่ยซึ่ง แต่ละประเทศก็คงทำต่างๆกันด้วยวิชาว่าด้วยการคิดวิเคราะห์โดยเฉพาะเขาก็มี
อืม ครับ ครับ
นะ ต้องรวบรวมอันนี้มาและให้ครูเราศึกษาแต่สำคัญคือเราต้องตั้งเป้าให้ตรงกัน
ครับ อือฮึ
ว่าเราต้องการผลิตเด็กของเราสร้างเด็กของเราให้คิดเป็นวิเคราะห์เป็นและมีคุณลักษณะสำคัญสำคัญที่เดี๋ยวนี้โลกเขาพูดตรงกันหมดแล้ว
ครับ
แก้ปัญหาเป็นทำงานร่วมกับผู้อื่นเป็นผู้นำอะไรเงี้ยนะ
ๆอา ครับ ครับ แต่ทีนี้การจะคิดวิเคราะห์เป็นเนี่ย มัน มันสอนได้ในทุกวิชาเหรอครับ ในบางวิชาเป็นวิชาที่เป็น มีสูตรสำเร็จ เรา ท แค่ท่องสูตรให้จำ แล้วก็สูตรให้ได้ แล้วก็เข้าไปสู่การแก้โจทย์ของ ของ ของปัญหา แต่นี้เราจะวิเคราะห์ได้
สูตร
ได้อย่างไร
สูตรหลายๆอย่างก็มาจากมาจากกฎเกณฑ์
ครับ
มาจากกฎเกณฑ์มาจากการใช้เหตุใช้ผล แล้วถึงจะออกมาเป็นสูตร
ครับๆอา
ผมก็เรียนคณิตศาสตร์มาบ้าง
ครับ
เป็นสูตรเนี่ยมันมาจากการจับกฎเกณฑ์มาอธิบายได้
อืม อืม
ถ้าเราไปเน้นที่สูตรอย่างเดียวให้ท่อง
ครับ
สมมติเรียนเคมีเราก็ท่องว่าสารตัวนี้เป็นสูตรแบบนี้แบบนี้
ครับ
ไม่เคยให้เด็กดูโมเลกุลเลย
ครับ
โมเลกุลจริงๆว่าทำไมมันถึงบวกกันอย่างนี้แล้วเป็นอย่างเป็นออกมาเป็นสูตรนี้เนี่ยนะ
ครับ
จริงๆมันอธิบายได้ใน ลงไปถึงโมเลกุลลงไปถึงอะตอมอะไรของมันนะ
อา ครับ อือฮึ
สามารถจะตั้งคำถาม ได้เยอะแยะ
อืม
ตั้งคำถามว่าจริงหรือไม่จริง
อืม
ว่า ทำไมจึงเป็นอย่างนี้อย่างนั้น
ครับ
อธิบายได้ไม่เห็นด้วยมีไหมความเห็น ที่ไม่เห็นด้วยมีไหมไม่เห็นด้วยเพราะอะไร
อา ครับ ครับ ครับ
เอาสูตรแบบนี้ ไปใช้กับอย่างอื่นได้ไหมทำไมถึงใช้ไม่ได้ยกตัวอย่างนี้นะครับ
อือฮึ อืม ครับ
การตั้งคำถาม การตั้งคำถามเป็นเป็นศิลปะอย่างหนึ่งเป็นศาสตร์อย่างหนึ่งว่าจะตั้งคำถามยังไงให้
ครับ
เด็กคิด
คิดได้ วิเคราะห์เองได้
อีกอย่างคือ
ครับ
มีประเด็นมาให้เด็กรู้จักตั้งคำถามนี่ก็
ครับ ทีนี้ อาใช่ทีนี้การ
คิดอีก
การสอนให้เด็กคิดวิเคราะห์เนี่ย แล้ว แล้วรูปแบบการประเมินจะเป็นยังไง ความ เอ๊ะ คิดแบบนี้ถูก คิดแบบนี้ผิด คิดแบบนี้ครูบอกว่าได้ คิดแบบนี้ครูบอกว่าตก
เขาก็จะต้องมีเขาต้องมีวิธีวิธีประเมินของเขา
อา ๆแล้วแล้วอย่าง ครับ
การให้เด็กอธิบาย
อา ๆ อา เขาสามารถยกเหตุผลมาอธิบายแล้วอะฮะ
การใช้เหตุผล เขาก็จะต้องมีว่า เด็กเขาไม่เห็นด้วยเลยเขามีความเห็นอย่างนี้ซึ่งไม่ตรงกับครูเลยแต่เขาอธิบายได้เป็นเรื่องเป็นราวโดยอ้าง
อาครับ
ว่าเขาไปอ่านอันนั้นมาเขา
ครับ
เห็นความเห็นอันนี้จากคนคนนี้แล้วเขาเลยรวมๆกันแล้วเขาเลยเห็นไปอีกอย่างหนึ่ง
อืมครับ อืมครับ
มันสามารถดูได้ว่าว่า เด็กอธิบายเนี่ยเกิดจากคิดหรือว่าแค่ไปจำ
อืม
ซึ่งตรงนี้สำคัญมากในการเรียนยุคปัจจุบันที่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ
ครับ อืม
เราถามอะไรไปเด็ก search แป๊บเดียว
ครับ
ตอบมาเหมือนกันหมด
ใช่ ๆ ครับ
แต่โลกยุคปัจจุบันเขาไม่ต้องการแค่นั้นเขาต้องการว่าที่
อาครับ
search มาแล้วเนี่ย เห็นยังไง
อา
เห็นต่างไหมมีคนอื่นเห็นต่างไหมคุณไป
ครับ
ไหนไปค้นมาสิแล้ว
อือฮึ มาวิเคราะห์ต่อยังไง
นักเรียนเนี่ย คิดยังไง
อา ครับ
นะอย่างนี้คือ
ครับ ถ้า ครับ
คือทำได้เยอะนี่ผมพูดแบบคนจริงๆคือยังรู้น้อย
อา อา สั้น ๆอา <chuckles> แต่ว่าถ้าอย่างงั้นน่ะ ครูเอง ผู้สอนเองจะต้อง จะต้องปฏิวัติวิธีการสอนใหม่เหมือนกันนะครับ เพราะบางครั้งเนี่ยไอ้สิ่งที่เด็กวิเคราะห์ เด็กคิด มันอาจจะตรง ตรงกันข้ามกับที่ครูคิด
ครับครับ
แล้ว แล้วครูจะยอม อาจจะครูจะไม่ยอมรับ
ต้องต้องเปลี่ยน
อ่านี่ทัศนคติในการที่จะ
ต้องเปลี่ยน
ส
เปลี่ยนทั้งทัศนคติครูเปลี่ยนทั้งบทบาทครู
สอน ครับ
ที่ที่ถึงบอกว่าปฏิรูปการศึกษาต้องเน้นอันดับแรกเลยปฏิรูปการเรียนการสอน
อืม
ซึ่งมันจะโยงไปหลักสูตรด้วยนะ
ครับ อาครับ
โยงไปการทดสอบประเมินผลแต่
ครับ
การเรียนการสอนก็คือเรื่องการสอนของครูครูต้องปรับทัศนคติ
อือฮึ อืม
ขณะเดียวกันต้องปรับบทบาท
อือฮึ
ปรับบทบาทแทนที่ครูจะมาพูด ชั่วโมงหนึ่งพูดตลอดชั่วโมงแล้วเด็กก็จดไปอย่างเดียวเดี๋ยวนี้ก็ครูบอกว่าอ้าว
อืม ครับ ครับ อา ครับ
นักเรียนไปค้น
อืม
นักเรียนมาตั้งคำถาม นักเรียนไปดูซิว่าใครเขาพูดเรื่องนี้ไว้ยังไงแล้วมาคุยกันในห้อง
ครับ อา
แท้
แล้วถ้าเกิดปัญหาคือเด็ก สั่งไปแล้วเด็กไม่อ่าน เด็กไม่ได้วิเคราะห์ เด็กไม่แสดงออก ครูก็ตันเหมือนกันนะว่า อ้าวแล้ว
ก็
แล้วจะ
ก็ต้องต้องต้องจูงใจมันก็มีวิธีเหมือนกับเหมือนกับทุกวันนี้ให้การบ้านนี่นี่ถ้า
จะกระตุ้นอย่างไร ครับ
คุณจอมพูดอย่างนี้คือเอ่อเดี๋ยวนี้เขามี แนวความคิดเรื่อง
ครับ
flip the classroom กลับ
พลิกอา
ระหว่างห้องเรียนกับ ที่บ้านที่เด็กทำที่ห้องเรียนกับเด็กทำที่บ้าน ให้มาสลับกัน
อ๋อ
นะ อันนี้เนี่ยเดิม คุณจอมถามว่าแล้วถ้าเด็กไม่ไปอ่านแล้วทำไง
ใช่
ก็เมื่อก่อนให้เด็กไปทำการบ้านและเด็กไม่ทำการบ้านทำไงก็คล้ายกันแต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนใหม่เป็นบอกว่าให้เด็กไปค้นอ่านหนังสือหรือไปดูวิดีโอมาในหัวข้อนี้เขาจะสอนเรื่องนี้แหละนะเรื่องหนึ่งแหละ
ๆครับ อืม อืม ครับๆ
ให้ไปอ่านไปบ้านให้ไปอ่าน แทนที่เดิมมาฟังครูใช่ไหมแล้วให้กลับไปทำการบ้านตอบคำถาม
ครับ
เขาให้กลับไปอ่านที่บ้าน
อืม
แล้วพอกลับมาที่ห้องเรียนทุกคนมาคุยกัน
อืม
เด็กมาแลกเปลี่ยนกันว่าที่ไปอ่านหรือไปดูวิดีโอมาหรือไปฟังเทปมาเนี่ย
อืม อือฮึ ครับ ๆ
ใครคิดยังไงครูก็จะต้องเปลี่ยนบทบาทเป็นตั้งประเด็นตั้งคำถาม
อืม ครับ อือฮึ
พอถกเถียงกันครูช่วยไปอธิบายร่วม
อืม
เขาทำแบบนี้แล้วปรากฏว่าที่คุณจอมเป็นห่วงว่าถ้าไม่ไปอ่านมันจะเป็นยังไงเด็กเขาสนุก
ครับ อ๋อ
คือมาในห้องเรียนเนี่ยแทนที่จะมานั่งฟังอย่างเดียวเบื่อ
ครับ อือฮึ
เขา ได้แลกเปลี่ยนได้ถกเถียงกันได้
ครับ
ได้ต่อมาได้เขียนเป็นบันทึกแสดงความเห็นอะไรต่างๆได้
อา อาครับ
กลายเป็นชอบและสนุกแต่ครูต้องเปลี่ยนบทบาท
อืม
ทีนี้พอเรียนแบบนี้เป็นยังไงเด็ก คิดอะไรได้เยอะ
อา
ใช่ไหมครับเพราะมันเกิดการถกเถียงแลกเปลี่ยนกัน
ครับๆ อะฮะ แต่ว่าด้วยภารกิจของคุณครูในแต่ละโรงเรียนเนี่ย
ครับ
เขาจะต้อง เขาจะต้อง คือมีภารกิจอื่นด้วย
ครับ
ไม่เฉพาะแต่ว่ามานั่งให้เด็กได้มีการที่จะออกมาซึ่งการคิดวิเคราะห์อะไรต่าง ๆ มากมาย มันจะเป็นข้อจำกัดของครูไหมครับ หรือว่าด้วยภารกิจของครูในโรงเรียนในแต่ละวันเนี่ย ถ้าสามารถที่จะอยู่กับห้องเรียน แล้วก็สามารถที่จะดูเด็ก กระตุ้นให้เด็กคิดวิเคราะห์ได้มันก็โอเค แต่
ครับ
เด็ก ครูเองก็มีภารกิจเรื่องอื่น และบางครั้งอะเนื้อหาวิชาก็ต้อง
เราเราเราต้องแก้ เราเราเราก็ต้องแก้เรื่องนี้ต้องแก้คือให้ครูลดงาน
ครับ
ธุรการลง
อา
ต้องให้ลดที่จะต้องทำเอกสาร
ครับ
คล้ายๆจะรายงานเพื่อเพื่อจะ
อืม ครับ
ปรับวิทยาฐานะโดยใช้เอกสารเยอะแยะไปหมดจนครู
อือฮึ
ไม่มีเวลาสอนเด็ก
อืมๆครับ
หรือครูต้องไปทำกิจกรรมสารพัดแทนผู้อำนวยการอะไรแบบนี้นะครับต้องเปลี่ยนให้มาใช้เวลาสอนมากขึ้นแต่ในการสอนของครูจะสังเกตว่าถ้าวิธีการอย่างที่ที่ที่ผมผมได้พูดไปเนี่ย
ครับ อือฮึ อาครับ อืม ครับ
ความจริงแล้วครู ทำอะไรน้อยลง
อืม
ในแง่ว่าจะต้องมา ไป เตรียมอะไรมาหมดบรรยายแต่ผู้เดียวอะไรแบบนี้นะเปลี่ยนใหม่เป็นคอยดูว่าเด็กเขาเรียนกันยังไงบางทีบางเรื่องสมมติเรียนภาษาอังกฤษ
ครับ ครับอืม อือฮึ ครับ
ครูเรียนไปพร้อมๆเด็ก
อา ครับ
อย่างนี้ต้องเปลี่ยนละ
อือฮึ ครับ
ออกเสียงภาษาอังกฤษครูในประเทศไทย แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
คิดคร่าวๆเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับๆ
ออกเสียงผิด
อือฮึ
สำเนียงเนี่ยผิด
อืม
เป็นธรรมดา
ครับ
เราให้สอนกันอยู่ให้ออกเสียงผิดตามอยู่งั้นเดี๋ยวนี้มีเครื่องแท็บเล็ตมีเครื่องคอมพิวเตอร์กดปั๊บ
ครับ
ออกเสียงมาให้ออกเสียงตามฝรั่งไปเลยไม่ดีกว่าหรือ
อา ครับ
แล้วก็ครูก็เป็นเพื่อนเด็ก แทนที่จะครูไป เกรงเลยมาจะสอนยังไงหรือไม่ก็พูดสนุกไปเลยแต่พูดผิดเหมือนหมดเหมือนเราเอาคน
อืม ครับ
ต่างชาติมาสอนเด็ก
อือฮึ อือฮึ
ในบ้านลูกลูกในบ้านซึ่งกำลังโตขึ้นมาเนี่ยนะเกิดเราไปคนต่างชาติมาแวะเยี่ยมบ้านเราแล้วมาอยู่กับเราแล้วก็
ครับ ครับ อือฮึ
เขาก็พูดภาษาไทยได้นิดหน่อยแล้วเราให้สอนลูกเนี่ยจะเอาไหม
อืม ครับ
ไม่เอาใช่ไหม <laughs> ก็ต้องให้เรียนจากเจ้าของภาษาเนี่ยพอเปลี่ยนวิธีสอนปั๊บ
ครับครับ ครับ อา
ครูบทบาทครูก็เปลี่ยน
อา ครับ
ต้องเปลี่ยน
ครับ ท่านได้พูดไว้เหมือนกันว่าจริงๆแล้วปฏิรูปการศึกษาถ้าจะสำเร็จหรือไม่เนี่ยมันอยู่ที่เรื่องของการการสอบนะฮะการสอบก็เป็นส่วนสำคัญและโดยเฉพาะอย่างยิ่งการสอบเข้ามหาวิทยาลัย
ครับ ครับ
คือถ้าเกิดไม่มีการปรับปรุงไม่มีการแก้ไขเนี่ย
ครับ
จากตรงจุดนี้เนี่ยสุดท้ายเนี่ยการปฏิรูปคุณภาพการศึกษาก็ก็เกิดขึ้นไม่ได้
ครับ
ทำไมถึงมองว่าการสอบเข้ามหาลัยจึงเป็นหัวใจสำคัญของการที่จะต้องปรับเพื่อนำไปสู่การปรับเปลี่ยนคุณภาพการศึกษาตั้งแต่ต้นน้ำได้ฮะ
คือสอบเข้ามหาลัยครับวัตถุประสงค์เพื่อคัดเด็กเข้าไปเรียนในมหาลัยเขาต้องการคัดแล้วให้แน่ใจว่าได้เด็กเข้าไปเรียนในมหาลัย
ครับ อือฮึ
ทีนี้พอเขาไปสอบกันแล้วสอบเอง
ครับ
จัดสอบกันเองหรือจะเรียกสอบตรงที่เจอที่เกิดจากการรับตรงเนี่ยนะ
อาครับ ครับ
พอสอบเอง แนวโน้มหรือที่มักทำกันคือ สอบและออกข้อสอบให้ยากมากๆเพื่อคะแนนจะได้ต่างกันคัดเด็กได้ก็ไปเอาข้อสอบนอกหลักสูตรของโรงเรียนมา
อือฮึ อืม อืม
การวัดผลที่ดี
ครับ
สมมติเราจะ สอนอะไรให้คนเรียนอะไรและเราจะวัดผลได้ดีว่าเรียนได้ไหมก็ต้องวัดในสิ่งที่เขาเรียนถูกไหม
อือฮึ ครับ
ไม่ใช่ให้อ่านหนังสือเล่มหนึ่งแต่ออกข้อสอบจากอีกเล่มหนึ่งแล้วเราบอกว่าเด็กคนนี้สอบตก
อาครับ
ไม่ได้ดิใช่ไหม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องวัดผลจากสิ่งที่เขาเรียน
ครับ
เราจึงจะรู้ว่าเด็ก ที่เรียนเนี่ยเรียนได้ดีหรือไม่ดีครูสอนดีหรือไม่ดีและจะปรับปรุงกันยังไง
ครับ อือฮึ
ถ้าเราไปออกข้อสอบนอกหลักสูตร การเรียนในระบบก็
อืม
ไม่เป็นที่สนใจต่อไป
ใช่ครับนั่นหมายถึง
เด็กม ห้า ม หกผู้ปกครองครูทั้งหมดจะอยู่ในสภาพที่
ครับ
ไม่สนใจการเรียนในระบบ
นั่นหมายถึงว่าการสอบตรงของแต่ละมหาลัยเนี่ยส่วนใหญ่จะออกข้อสอบนอกหลักสูตรที่เรียนในมัธยมเหรอครับ
นอกหลักสูตรอยู่เรื่อยๆถึงถึงถึงได้แห่ไปกวดวิชา
อ๋อ เออ
การกวดวิชาเนี่ยก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับความจริงหลายประเทศที่ระบบการเรียนเขามาตรฐานก้าวหน้ามากเด็กก็ยังกวดวิชาอยู่ดีเพราะอยากเรียนให้เก่ง
ครับ ครับ อืม
เรียนอ่อนก็อยากเรียนพิเศษเพื่อให้เรียนทันเพื่อน
ครับ
ก็ต้องมีกวดวิชาแต่ ของบ้านเราที่ต้องไปกวดวิชานอกจากเหตุผลที่ว่ามาแล้ว เหตุผลที่สำคัญมากคือเรียนในโรงเรียน
สอบ
ไม่ได้สอนเรื่องที่จะสอบ
สอบเอ็นไม่ติด อาครับ
ข้อสอบไม่ สอบในเรื่องที่ไม่ได้สอนในโรงเรียนจึงต้องไปกวดวิชาก็เป็นปัญหาอะไรเป็นปัญหาผู้ปกครองเป็นปัญหากับเด็ก เป็นปัญหากับครูเพราะครูจะสอนเด็กก็ไม่สนใจ
อืม ครับ
การเรียนในระบบโรงเรียนจึง ไม่ได้ผลเท่าที่ควรจะเป็น
ครับ
ถ้าเราคิดจะปรับการเรียนเปลี่ยนการสอนทั้งหมดเราบอกว่าให้เด็กคิดวิเคราะห์ที่คุณจอมถาม
อือฮึ ครับครับ
เกิดมหาลัยออกข้อสอบเข้ามหาลัยไม่มีเรื่องคิดวิเคราะห์เลยแล้วทำยังไง
อืม
ครูครูกับเด็กเรียนกันไปใหญ่เลยว่าต้องคิดวิเคราะห์อย่างนั้นอย่างนี้
ครับ ครับ ครับ
พอไปสอบเข้ามหาลัยให้ท่องจำอย่างเดียวสมมุติอย่างนี้จะทำยังไง
อาครับ อา
ใช่ไหม
ครับครับนั่นหมายถึงว่าท่านจะมีการปรับใหม่ในเรื่องของรับตรง
ผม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 เสนอว่าให้มีการ
จะจะมีอยู่ไหมครับ
พูดคุยกันเพื่อจะปรับเพื่อจะเปลี่ยน
เพื่อให้มาเป็นสอบ
ให้ลดปัญลดปัญหาแก้ปัญหา
ครับ
ไม่ได้บอกว่า
ยกเลิกไปเลย
ยกเลิกการรับตรง
อ๋อ
รับตรงเนี่ยความจริงรับได้แต่ที่ขอให้ดูแลเป็นพิเศษคือการสอบเองหรือสอบตรงหรือสอบกันเองเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ อืม
แต่ละคณะสอบกันเองตามอัธยาศัยตั้งแต่ เปิดเรียนมาแป๊บเดียว
ครับ
เปิดสอบแล้ว
อือฮึ
แล้วก็ แห่กันไปสอบเป็นหมื่นๆได้สักสี่สิบคนห้าสิบคน
อืมครับครับ ครับ
แต่ทุกคนไม่เป็นไม่มีสมาธิในการ ในการที่จะเรียนในในโรงเรียนแล้ว
ครับ
นะครับเอ่ออย่างนี้
อืม
ขอให้ ลดหรือขอให้ ขณะนี้คิดว่าเลื่อนไปหลัง เด็ก เรียนจบแล้วได้ไหมถ้าจะถ้าจะสอบตรงนะแต่ในอนาคตอาจจะถ้าลดการสอบตรงลงไปใช้สอบกลาง
ครับ อืมครับ อือฮึ
การรับตรงก็คงน้อยลง
ครับ
เวลานี้เป็น
แนวคิดอยู่
แนวความคิดเสนอว่า
จะให้สอบกลาง
หลังจากรับฟังความเห็นเรื่อยมาเป็นหลายหลายปีเนี่ยดูปัญหามาเนี่ยนะครับมันมีปัญหา
อ๋อ ครับ
มากที่กระทบต่อระบบการศึกษาน่าจะเปลี่ยน
อืม
ส่วนจะเปลี่ยนยังไงอยากให้หลายๆฝ่ายช่วยกันคิด
ครับ การสอบวัดผล โอเน็ต เอเน็ต ก็จะต้องปรับด้วย ถ้าหากแนวคิดเรื่องของการปฏิรูปการศึกษา จะต้องปรับด้วยไหมครับ?
โอเน็ต เอเน็ต ต้องปรับก็คือต้องพยายามให้สอดคล้องกับหลักสูตร
อืม
อันนี้สำคัญมาก
ซึ่งซึ่งทุกวันนี้ถือว่าไม่สอดคล้อง
แล้วก็ ครอบคลุมวิชาต่างๆได้มากขึ้น
ครับ
ก็มีเหลื่อมๆกันอยู่บ้างซึ่งปรับได้
ครับ
ให้ได้มาตรฐาน
ครับ
แล้วก็ให้ครอบคลุมวิชาต่างๆหรือชั้นปีต่างๆให้มากขึ้นอันนี้อาจจะต้องไปคิดกัน
ครับ
นะครับ
ครับ
แต่ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือว่า ให้ทางฝ่ายมหาลัยสบายใจได้ว่าการวัดผลโดย โอเน็ต หรือของสทศเนี่ย จะใช้เป็นเครื่องมือในการที่เข้ามา มาคัดเด็กเข้ามหาลัยได้
ครับ
มันก็จะพอดีกันคือถ้าทำเราทำงี้ปั๊บฝ่ายมหาลัยก็จะพอใจฝ่ายมหาลัยเห็นว่าวัดผลแบบนี้ยังไม่ดีมาช่วยแก้
อ๋อ ครับ อืม
ฝ่ายมหาลัยเห็นว่าหลักสูตรยังไม่ดีมาช่วยปรับ
ครับ ครับ ซึ่ง ซึ่งแนวคิดนี้อาจจะไม่ได้ใช้ปีนี้ปีหน้าใช้เวลา สองสาม ปี หรือยังไงครับ
ใช้เวลาสองสาม ปีแต่บางเรื่องอยากให้จริงๆเนี่ยถ้าเกิดได้เลยก็ก็ดีเช่น
หรือเป้าหมายคือ ทำ
อย่าสอบตรงกันในระหว่างปีได้ไหมเนี่ยนะครับ
อืม
ปีนี้จะเป็นปีที่ปิดเทอมยาวเพราะมหาลัยเลื่อนเวลาการเปิดออกไปช้ากว่าปกติ
ครับ ครับ ครับ
ช้ากว่าที่เคยผ่านมา
อืม
มีเวลาเยอะเลยช่วงปิดเทอม
อือฮึ อืม
ไปสอบถ้าจะสอบยังสอบตรงกันอยู่ไปสอบตอนนั้นได้ไหมอย่าสอบตอนนี้เพราะสอบตอนนี้นักเรียนไม่เป็นอันเรียน
ครับ
ก็วุ่นแต่ว่าจะจะไปสอบแล้วเสียค่าใช้จ่ายมหาศาลสอบแล้วสอบอีกสอบแล้วสอบอีกกันนี้นะครับ
ครับ ครับอือฮึ
แย่ที่สุดคือคนจนไม่มีปัญญาไปสอบด้วย
อืม ครับ
และคนจนยังมากกว่าคนรวยประเทศไทยเนี่ย
ครับ ครับ อย่างเป้าหมายที่ ที่ท่านจะปฏิรูปการศึกษาในแนวคิดของการให้เด็กเป็นผู้ที่สามารถที่จะคิดวิเคราะห์ได้ แล้วก็สามารถที่จะมี
ครับ
เอ่อ เหตุมีผลอะไรต่างๆมากขึ้นได้เนี่ย
ครับ
เป้าหมายมันจะเห็นภาพ ได้สักปีไหนครับ สาม ห้าแปด หรือว่าหรือว่าเร็วกว่านั้นหรือยังไง
ในบางส่วนก็อยากให้ไปเกิดผลในปีห้าแปดให้ดูเช่นเรื่องพิซซ่าที่เขามาวัดการอ่านการคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์
ครับ อ๋ออันดับการศึกษาของประเทศจะต้อง
อันนี้เขาเขาวัดผลวัดผลเรื่องคิดวิเคราะห์มากเลย
ต้นๆครับ
เราแต่ว่าเด็กเฉพาะอายุสิบห้า
อ่า
ถ้าทำอันนี้และอันดับดีขึ้นอันนี้คือเราทำได้ในส่วนหนึ่งแล้ว
ครับ
แต่การปฏิรูปการเรียนการสอนเราอยากให้เกิดเร็วๆเลย
อืม
เช่นเร็วๆนี้จะ สักเดือนตุลาปลายเดือนตุลาจัด
ครับ
นิทรรศการจัดสัมมนาและเอาองค์ความรู้ทั้งหลายเกี่ยวกับการเรียนการสอนแบบให้คิดเป็นวิเคราะห์เป็นเนี่ย
ครับ อืม
มาแสดง
ครับ
และแลกเปลี่ยนและจัดให้แลกเปลี่ยนกันต่อเนื่องไปเลย
ครับ ครับมีคำถามเข้ามาเยอะมากผมอาจจะรวมคำถามนะฮะท่านอาจจะตอบก็คือเรื่องของการที่คือคุณครูเองเนี่ยก็ให้ความสำคัญในเรื่องของการสร้างผลงานเพื่อที่จะมีฐานะ วิทยาฐานะแต่ว่าไม่ให้ความสำคัญกับห้องเรียนนี่เป็นข้อสงสัยอันหนึ่งนะครับ ควรจะมีการส่งเจ้าหน้าที่นะฮะหรือว่าตัวแทนของกระทรวงสาธารณสุขไปดูในเรื่องของโรงเรียนหรือคุณภาพต่างๆตามเด็กชนบทด้วยเพราะว่ายังมีปัญหาอยู่นะครับ
ครับ
เรื่องของแปะเจี๊ยะเรื่องของโรงเรียนรับสินบนอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันนะครับคุณภาพของชีวิตครูครูเองก็ต้องการที่จะยกขึ้นมาด้วยนะครับเรื่องของครูไม่ได้ให้ความสนใจ เด็กอย่างจริงจังอันนี้ก็เป็นปัญหาหนึ่งเหมือนกันโรงเรียนขนาดเล็กควรจะปรับอย่างไรนะครับและที่สำคัญอันหนึ่งก็คือว่ายังมีเด็กจำนวนไม่น้อยยังอ่านไม่ค่อยออกเขียนไม่ค่อยได้
ครับ ครับ
<laughs> อันนี้อันนี้รวมๆแล้วยังไง
อันหลังสุดเนี่ยพูดหลังสุดขณะนี้ทางสพทนะครับได้
ครับ
ให้เขตพื้นที่ต่างๆไปสำรวจทั่วประเทศ
ครับ
ว่าเด็กป สามกับป หก ที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้หรืออ่านไม่ได้ใจความอ่านไม่รู้เรื่อง
อืม ครับครับ
มีอยู่เท่าไหร่และให้ขณะนี้เขากำลังทำกันอยู่ถึงวันที่ยี่สิบเนี่ยจะจะสแกนเสร็จแล้วให้สแกนทั่วประเทศนะผมผมให้นโยบายไป
อืม อ๋อ ครับ ครับ
แล้วหาทางช่วยเด็กเหล่านี้โดยด่วนในเทอมหน้า
อืม ครับ
จนจบปีการศึกษานี้
ครับ
ช่วยโดยด่วนคือยังไงอาจจะแยกออกมาอยู่ห้องนึงต่างหาก สอนตอนเย็น
อืม
ต่างหากสอนวันหยุด
ครับ
ให้เปลี่ยนเป็นอ่านออกเขียนได้และอ่านเข้าใจได้ซึ่งก็คือสอนแบบเข้มข้น
อืม ครับ
สอนแบบเข้มข้นแล้วเดี๋ยววางแผนสำหรับระยะยาวต่อไปว่าจะแก้ปัญหาเรื่องอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้และยังผ่านมาเรื่อยๆจน
ครับ อืม
ผ่านมาป หกมาแล้วม หนึ่งม สองก็แล้วยังอ่านไม่ได้อยู่ดีเนี่ยนะครับก็ให้ให้ผ่านกันอยู่ตลอดไม่มีวันตกเนี่ยไม่มีการตกเนี่ย
ครับ อา ครับ
จะแก้ยังไงนี่ต้องมาต้องมาพูดกันเป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นเรื่องใหญ่
ครับ อ่าส่วนปัญหาอื่นๆก็ยังคงมีอีกหลายเรื่องนะครับ
อันนั้นอีกหลายเรื่องครับอีกหลายเรื่อง
คงมีโอกาสได้คุยกันต่อ
ครับ
ในครั้งต่อไปนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่และต้องใช้เวลาแล้วก็ต้องค่อยๆคุยด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณท่านมากที่มาร่วมรายการนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับดีครับขอบคุณครับ
และนี่คือทั้งหมดของรายการฟันธงสำหรับคืนนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับท่านจตุรนต์ฉายแสงผมจอมเพชรประดับและทีมงานคืนนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ